สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cont.Fusion Channel ครับผม Mafex เจ็ดเก้า ครับ Bruce Wayne
คนรูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่ดี คนธรรมดาคนนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ สำหรับคนอย่างฉันมันดีไม่พอใช่ไหม ไม่ว่าจะ
คุณเวน
ไรก็ไม่มีใครต้องการหรอกไม่ว่าจะรักใคร
อ่าลุกขึ้นมาครับคุณบรูซเวน เอาข้างที่ไม่มีมือนี่แหละก่อน อ่าหลุดหลุดหมดหลุดหมดเลย ข้อศอกครับ สุดได้เท่านี้นะ
นี้ ต้องโสดข้ามเดือนข้าม
แขนก็หมุนได้
ถึงที่นิสัย
อ่า สามร้อยหกสิบ เหมือนเดิม
ใครสนใจ
ทั่วๆไปนะฮะ
มีสักคนไหม
ขาเตะมาข้างหน้า
ไม่มีใคร เลยอยากรวม
เตะไปข้างหลัง
ใจให้เราเดินเคียงคู่กัน
งอเข่า
เบื่อแล้วที่เฝ้า
ข้อเท้า ปลายเท้า
เมื่อไรมันจะเป็นจริง
แห่ขาสิ ได้เท่านี้
ฉันขอแค่ใครสักคน
อุปกรณ์ที่ได้มา ไม้เท้าครับ เข็มขัด อ๋อ อันนี้เป็นยาง ตอนแรกผมนึกว่าเป็นพลาสติก
อยากพบสักทีใคร
ชุดรัดขา
มีจิตใจที่ตรง
เขาเรียกอะไรอ่ะ
พร้อมจะรักกับฉัน
<laughs> มีหมวกไอ้โม่ง
คงจะได้พบเจอ
อืม อันนี้อะไร ชุด batman เนาะ ต้องไว้ใช้กับ batman ด้วยนะครับเนี่ย อ๋อ ก็คือ ถ้าไม่อยากมีปีก ไม่อยากให้ batman มีปีกก็ เอานี้ไปใส่กับ batman ปึ๊บ และอันนี้ก็จะ ปึ๊บ อย่างนี้ อ่ะ ก็จะเป็นชุด batman แบบไม่มีปีก ปืน ดึงไม่ได้ เป็นพ็อปเฉยๆ กลายร่างไม่ได้นะครับ ก็ต้องมี batman อีกเหมือนกัน <laughs> อันนี้ก็ต้องมี batman อีก อันนี้อุปกรณ์อะไรเนี่ย อ่า อันนี้ก็ต้อง มี batman อีก หรือว่า คุณบรูซเขาจะใส่เข็มขัดนี้ได้ไหม ก็น่าจะไม่ได้นะ เพราะจะติดเสื้อ ห้อยไว้ข้างหลัง ไม่ได้ สรุปก็คือสิ่งที่เป็นของคุณบรูซเวนก็คือ หัวไอ้โม่งครับ <laughs> ต้องเอาออกทั้งคอ อ่ะ หมวกไอ้โม่ง โอเค อันนี้คือของคุณบรูซเวนจริงๆ แล้วก็มีนี่ ไม้เท้าของคุณบรูซเวน ที่เหลือเป็นของ batman หมดเลย แล้วก็อันนี้จะเป็นมือของคุณบรูซเวน มีมือที่ กำกำปั้น กำชิดๆเลยอะ แล้วก็มือที่น่าจะเป็นมือถือไม้เท้านะ ใช้ถือไม้เท้าอีก <laughs> มีเท่านี้เลยครับ ที่เป็นของคุณบรูซเวน มีหัวมือไม้เท้า โอ้ย กลมเลยเท่านี้เงยดิ เงยได้ประมาณนี้ โค้งตัว เงยเอ็นตัว ถ้าจะมีคุณบรูซเวนนี่ต้องมีคุณ batman มาไว้ด้วยนะ ไม่งั้นก็ใช้อะไรไม่ค่อยได้อะ <laughs> เงย ก้ม จบ จบแล้วคลิปวันนี้ <laughs> มีแค่นี้เลย เดี๋ยวทีนี้ผมจะลองมาใส่อันนี้ดูนะฮะ ว่ามันใช้กับบรูซเวนนี้ได้ไหม นี่ต้องหั่นครึ่งตัว โอ้โห ยังไงวะ <laughs> ยังไงวะเนี่ย ขาดไหมเนี่ย อ่ะ เข้ามาได้แหละ แล้วก็ ปัญหาคือตอนเอาออกครับทีนี้ เอาหัวหลุดละ อ่ะ เข้าได้แล้วยังไงต่อ เออ ไหนๆแล้วก็ ใส่เข็มขัดด้วยเลยไหม โอ้ย น่ากลัวขาดจังวะ อือ อืม <laughs> หลายซับหลายซ้อน ไม่ได้นะครับ ติดเสื้อไม่มาเลย ไม่ได้นะ อย่างนี้ เข็มขัดอันนี้ก็เอวหลวมนะ ดูเป็นไงฮะ ประหลาดไหม <laughs> ให้มาแล้วก็ต้องใช้ให้คุ้มครับ อ้าว อันนี้ก็เหน็บหลัง เจนเจน นี่ คุณบรูซก็จะเป็นงงๆอะไรเนี่ย ทำอะไรของมึงเนี่ย ชึบ ชึบ โคตรโลกเลยนี่ <laughs> ไม่ได้ เป็นชุดปีนเขา ผมว่าเปลี่ยนเป็นแบบเดิมดีกว่า ประหลาดเกินไปแล้ว <laughs> ต้องไปไว้ใช้กับ batman แล้วแหละ โอ้ย ถอดออกเนี่ยดิ นี่ดิ โอ้ ขาด เอ๊ะ ขาดไหม โอ้ย เดี๋ยวก่อน เขาไม่เรียกขาดดิ เดี๋ยวนะ ขาดไหม ไม่น่าขาดนะ โอ้ ผมก็ดูตั้งนาน เออนี่ แต่ว่า แต่ว่านะครับท่านผู้ชมฮะ หรือขาดจริงวะ ไม่ <laughs> อะไรเนี่ย โถ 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 เละเทอะเลอะเทะนะครับ ท่านผู้ชมฮะ ขาดแล้ว จริงๆมันก็เหมือน มันให้ประกอบกันได้นะ มันมีตุ่มๆตรงเนี้ย แล้วก็แปะเข้าไปอย่างเงี้ย แต่ก็คือมันไม่อยู่ครับ เออ จริงๆถ้าเขาให้มันเป็นอย่างเงี้ย ก็จะดีอยู่นะ เนี่ย แต่ปัญหาคือมันไม่อยู่ครับ ส่วนไอ้ตัวที่อยู่เนี่ย มันก็ขยับไม่ได้นะ แต่ว <laughs> เอ๊ะ ขาดแล้ว กับมือเลย คุณบรูซเวนครับ คุณบรูซเวน เวนจริงๆครับ คุณบรูซ เข้าไปเลย เข้าไปเลย ดีนะ ไอ้พวก อันเนี้ย ข้อต่ออะไรเงี้ยไม่หัก ไปไปไป เข้าไป เข้าไป ผมว่าแล้วตอนขาออกมันจะต้องเป็นแปลกๆแน่เลย เป็นครั้งแรกที่ทำพังกับมือนะครับ ปกติคือพังจากโรงงานแบบ ไม่น่าทะลึ่งเลยครับ อืม อ่ะ เสียหายหนึ่งอย่าง โอเคครับ ต่อไปจะเป็นการเทียบความสูงของคุณบรูซเวน joker สแกร์โคร กาลาฮาด เอ็กซี่ จอห์นวิก bane ทริปเปิลเอช โลกิ สไปเดอร์แมน โฮมคัมมิ่ง โทนี่ สตาร์ค คินิคุแมน มาสไรเดอร์ ซีโร่วัน มาสไรเดอร์ อาจิโตะ อัลฟามอน อัลฟามอน ฮัก ปู สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ จบจริงๆ <laughs> พังกับมือ เอาสวัสดีครับ
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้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 